Krixi ที่ทุกคนถามหามาแล้วค่ะ มาให้คะแนน Krixi กันบ้างค่ะ ใครชอบ skin ไหน ไปให้คะแนนพร้อมกันได้เลย skin ตั้งต้นเราชอบปีกพึบๆๆของ skin นี้นะคะ ดูสวยสะอาดตาดี 7 เต็ม 10 ไปเลยค่ะ Flower Shine คล้ายๆกับ skin แรกเลยค่ะ หนุ่มๆเขาชอบสีเขียวมากกว่าสีฟ้า ส่วนตัวเราชอบนะคะ เหมือนนักบอลเล่เลย แล้วก็เหมือนผีเสื้อด้วย เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างคะ 6 เต็ม 10 แต่ว่าเราให้ 7 เต็ม 10 นะ Papillon skin นี้คือแบบว่ามีความโกธิกโลลิต้าเลยเนาะ แล้วก็ใส่โบสีแดงข้างบนเข้ากับปีกดีค่ะ แต่ว่าทางทีมมาเลเซียเขาคิดว่ามันธรรมดาไปหน่อย ประกายสีปีกดูไม่เข้ากับชุดเท่าไหร่เลยเนาะ แต่เราชอบนะคะ ให้คะแนนไป 6 เต็ม 10 เลยค่ะ Summer Bash โอ้เราชอบนะคะ น่ารักดี ตรงกระโปรงอ่ะกลายเป็นห่วงยางแทนใช่ไหมน่ารัก แล้วก็แทนที่จะเป็นปีกพรึบๆๆๆใช่ไหมแต่ก็เป็นโลมาแทนนะ แล้วก็น่ารักมากๆเลยเป็น skin แนว summer เนาะใกล้เดือนเมษายนแล้วนะคะ จัดไป 8 เต็ม 10 คะแนนเลยค่ะ เพื่อนๆว่ายังไงบ้าง Luna Fairy คือปีกสวยมากเลยนะ skin นี้ทีมมาเลยเขาชอบมากๆค่ะ ชุดก็เหมาะดี detail แบบดีมีความเกาหลีนะคะ มีความเป็นร่างทรงชาแมนเอามากๆเข้ากับปีกระต่าย ปีนี้ปีกระต่ายใช่ไหมใช่ เข้ากับปีกระต่ายมากๆด้วยนะคะ เอาไปเลย 9 เต็ม 10 คะแนนค่ะ Class Skipper ชุดนี้มีความเป็นนักเรียนสาวน้อยน่ารักนะคะ แล้วก็ปีกชุดนี้น่ารักดีค่ะ มีความแบบว่าน้องใส่สเวตเตอร์ใช่ไหมแล้วก็กระโปรงนะเป็น mini skirt ดูเหมาะน่ารักดีนะคะ เป็นนักเรียนสาวน้อยน่ารัก 7 เต็ม 10 เอาไปเลยค่ะ Wicked Wings สีชมพูและสีดำเนี่ยเข้ากันได้ดีจริงๆ Black Pink ก็เลยเป็นชื่อที่ฟังแล้วติดหูจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะเอ้ยมันเกี่ยวกันไหม เราเห็น skin นี้แล้วนึกถึงน้องวันพุธ Wednesday ขึ้นมาเลยนะคะ แบบชุดสีดำแต่ว่าอันนี้เป็นแบบดำแล้วก็เล่นกับสีชมพูแสงสีชมพูนิดๆหน่อยๆเนาะจัดไปเลย 9 เต็ม 10 ค่ะเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้าง White Swan ต้องบอกก่อนเลยว่าที่เป็นชุดเซ็ตหงส์เนี่ยนะออกมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวละครใน RoV เนี่ยสำหรับของ Krixi นี่ก็น่ารักมากๆตัวทีมมาเลยนะคะเขาชอบชุดนี้มาก ปีกเป็นหงส์เลยน่ารักมากๆเลยค่ะ สมกับเป็นชื่อ skin โดยรวมแล้วทุกอย่างดูสวยงามสง่างามกระโปรงก็ผิวสวยมากๆเลยค่ะ เอาไป 8 เต็ม 10 คะแนน Empyrean Champion Aquarius ดิสนีย์เพิ่งประกาศนักแสดงที่เล่นเป็นทิงเกอร์เบลออกมาใช่ไหมแต่ใน RoV เนี่ย Krixi สามารถไปรับบททิงส์ได้เลยนะคะ ถึงแม้ชุดจะเป็นสีฟ้าแบบซินเดอเรลล่าก็ตาม ชุดนี้นี่ดูดีมากๆ เหมาะกับการเป็นตัวแทนของราศีกุมภ์เขาเลย จัดไปเลยค่ะ 7 เต็ม 10 Springtime Breeze ชุดนี้คล้ายกับชุดของลิซ่า Genshin Impact เลยล่ะค่ะ พวกเธอนี่ข้ามเกมแล้วก็ใช้ตู้เสื้อผ้าตู้เดียวกันใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่ค่อยสัมผัสถึงความเป็นปีกเท่าไหร่เลยนะคะ ใครที่ชอบชุดแนวกะลาสี ชุดนักเรียนก็น่าจะชอบ มีความรู้สึกคล้ายกับเทพเฮอร์เมสเลยนะ แบบทีมส่งไปรษณีย์แหละ ทีมมาเลยเขาให้ 6 เต็ม 10 ค่ะ Terrible Tornado skin นี้คือดีมากนะคะ collab กับเรื่อง One Punch Man นะ มีความเป๊ะในเรื่องของ detail ตามแบบทัศมากิเขาเลย ทีมมาเลถูกใจจัดไป 9 เต็ม 10 เลยค่ะ ผมก็เป๊ะเห็นไหม Synthetic Thing skin นี้คือแบบให้ความรู้สึกถึงน้องชิโนะจาก Demon Slayer เลย ชอบสีเซ็ตมาก ๆ เลยนะคะ เข้ากันได้ดีจริง ๆ เลย เป็น skin ที่มาจาก Valor Pass 36 Level 60 นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 3 สีใครมีแล้วบ้างบอกเราหน่อย จัดไปเลยค่ะคะแนน 9 เต็ม 10 เป็นยังไงกันบ้างคะกับการให้คะแนนน้อง Krixi ในครั้งนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะให้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน SEAGM ประเทศไทยด้วยนะคะ ยังไงก็แจ้งมากันได้เลย คอมเมนต์มาได้เลยนะว่าอยากให้ rate skin ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ